สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ 18 ถึง 24 มีนาคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะบอกถึงความก้าวหน้า การมีชื่อเสียงนะคะ หรือมีเกียรติยศ เกิดโชคลาภความสำเร็จ การอยู่ในบรรยากาศที่สนุกสนานหรืออุดมสมบูรณ์มากขึ้น การงานนะคะบอกถึงสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะคะโดยรวมในทุกๆด้านนะคะอาจจะมีการเปิดตัวเปิดกิจการ การเริ่มต้นใหม่ การขยับขยายกิจการนะคะก็เป็นไปได้ ใครที่มองหาสมัครงานนะคะหรืออยากเรียนต่อสอบแข่งขันช่วงนี้ก็ลุยได้เลยนะคะมีโอกาสได้งานที่ชื่นชอบหรือเป็นที่ยอมรับมากขึ้น ช่วงนี้มีข่าวดีนะคะเรื่องของความก้าวหน้า การเป็นที่รู้จักการเข้าสังคมต่างๆเรื่องของการเงินนะคะมีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชค มีรายได้ไม่คาดฝันเกิดขึ้น หรือเป็นช่วงที่ค้าขายมีกำไรนะคะการทำธุรกิจการงานก็จะมีรายรับรายได้หลายช่องทางเป็นต้น ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะช่วงนี้แข็งแรงสมบูรณ์อาจจะต้องระวังเกี่ยวกับธาตุไฟหรือว่าความร้อนนะคะความดันความเครียดโรคหัวใจต่างๆหรือระบบท้องนะคะการย่อยอาหารลำไส้ต่างๆคนโสดสัปดาห์นี้นะคะก็มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ หรือเป็นสัปดาห์ที่คุณนะคะสามารถบริหารเสน่ห์ เป็นที่ยอมรับเพศตรงข้ามนะคะเพศเดียวกันก็ได้ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความรักนะคะสดชื่นสมบูรณ์ใครที่อยากมีบุตรนะคะก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์หากดูใจกันมานานก็มีเกณฑ์สร้างครอบครัวการมั่นหมายแต่งงานนะคะการขยับขยายต่อเติมตกแต่งบ้านเรือนการซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเกิดขึ้นได้ร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยเรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ